สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทริปพิเศษการเดินทางของทีม Muangthong United วันนี้ผมริคกี้ปิยสารสิทธิ์ครับ อยู่ที่สนามธนดลสเตเดียมครับ เรามีแมตช์การแข่งขันของพันธมิตรทีม Muangthong United นั่นก็คือทีม UrawaRedDiamonds นะครับ จะเดินทางนะครับไปเตะฟุตบอล AFC นะครับกับทีมซานตงจากจีนนะฮะจะทำการแข่งขันกันที่จังหวัดบุรีรัมย์คณะทีม Muangthong United ของเราเนี่ยก็ถือโอกาสจัดทริปพิเศษนี้ เดินทางไปร่วมชมร่วมเชียร์เกมการแข่งขันของทีม UrawaRedDiamonds นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องเดินทางมา ตรวจ ATK ก่อน สวัสดีครับคุณแม่ฮะ
พี่ริกกี้ยังไม่ลงเลย
ครับผมนี่ฮะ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 มาเลย
ไม่ท้องใช่ไหมไม่ท้อง
ไม่ ฮะอันดับแรกนะครับก็ต้องมาตรวจเช็คอินนะครับการเดินทางของเราเนี่ยเป็นทริปที่ปลอดภัยนะครับเพราะงั้น นี่เลยฮะทำการโชว์ผล ATK
ใช่ใช่ทุกคนต้องโชว์
นี่ทุกคนนะครับที่เดินทางนะฮะก็จะต้องทำการตรวจ ATK ก่อนที่จะเดินทางไปชมเกมการแข่งขันกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เช็คชื่อเตรียมขึ้นรถบัสที่ทางทีมงานได้จัดไว้ให้นะครับ ซึ่งก็เป็นรถบัสคันใหญ่ด้านหลังนี้นี่เองนะฮะหลังจากนี้ต่อไปนะฮะเราก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะและระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สนามเขากระโดงสเตเดียมนะครับ ซึ่งวันนี้ทีม UrawaRedDiamonds นะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรของทีม Muangthong United เดินทางมาทำการแข่งขันฟุตบอล AFC เจอกับทีมซันตงทีมจากลีกจีน และวันนี้ทีมเมืองทองเราเดินทางเป็นกำลังใจให้ด้วย เย้ ตอนนี้เราอยู่กับแฟนบอลทีม UrawaRedDiamonds นะครับผมซึ่งวันนี้เดินทางมาถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับน้ำไมวันนันเดสกา
まさきです。
มาสกิครับผม
อายุมิ
อายุมิ
มาซา
มาซา and you support Urawa Red Diamond. We are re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 d. อาริกาโต สวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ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 
โอ้ยคุณหน้าคุณตากันดีนะฮะโอ้นี่เสื้อ ฤดูกาลไหนฮะนี้
น่าจะเป็น10 ปีที่แล้วอ่ะ
อันนี้ปีไหนฮะ
2012
2012 อันนี้10 ปีที่แล้วเลย อันนี้ถามราคานิดนึงฮะ อันนี้ซื้อมาตอนซื้อมาตัวเท่าไหร่ฮะ
ใกล้สุด
ถ้าใกล้ซื้อถ้าใกล้นี่แปลว่าแพง
ครับผม
เท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณน่าจะประมาณเกือบ30,000 เยน
30,000 เยนเป็นเงินไทยประมาณ
ก็เกือบหมื่นบาทเกือบหมื่น
หมื่นบาท โอ้แม่เจ้า นั่นคือ 10 ปีที่แล้ว
อันนี้ซื้ อสมัยตอนไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น
ปกติติดตามดูเจลีก
ติดตามอุระวะมาตลอดเราชอบสไตล์เล่นของเขา
ฝั่งนี้ไปคุณนะครับเป็นไงฮะเสื้อตัวนี้ได้มาจากไหนฮะ
ตอนที่ไปดูบอลที่เมืองทองไปเตะที่อุระวะที่ไซตามะตอนนั้นก็คือมีแฟนบอลของเขามาขอแลกเสื้อเมืองทอง
โอ้โหสุดยอดมากนี่คือกี่ปีมาแล้ว
ตอนไป 2013 3ครับ
16 มั้ง 13ได้แชมป์ปี12อ่ะ
ได้แชมป์และแชมป์ไร้พ่ายปีนั้นแล้วก็ไปเตะ 2013
แล้วไปแข่ง AFC อ่ะ
อุระวะวันนี้น่าจะมีชัยไหมฮะ
คิดว่าน่าจะมีชัยนะเพราะว่าฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าและที่สำคัญเลยนะแฟนบอลเขานี่คือสุดยอดมากคือที่ชอบอุระวะเพราะว่าเป็นทีมที่เชียร์สนุกที่สุดในเจลีกเลยประมาณเมืองทองฮะ
ครับ ปะตาฮะวันนี้เป็นไงฮะคิดว่าสักกี่ลูก
ไม่น่าพลาดอ่ะแต่ก่อนน่ะไม่ต่ำกว่า3
ขอกำลังใจให้กับแฟนบอลอุระวะเรดไดมอนด์หน่อย
อุระวะกัมปะเตเนะ
อ้าวโอ้โหอันนี้ซ้อมมาเป็นญี่ปุ่นเลยแปลว่า
พยายามเข้าครับ
กัมปะเตะกุดาไซ
กาวาเตคุดาไซอันนี้ยาวขึ้นมานิดนึงแปลว่าพยายาม
พยายาม
สู้ๆพวกเราทีม Muangthong United นะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอุระวะเรดไดมอนด์
อุระวะครับผม
นี่มีผ้าพันคอมาด้วยนะครับผมเป็น สุดยอดนี่คือสัญญาณดีนะครับสำหรับพันธมิตรระหว่างทีมเมืองทองอุระวะเรดไดมอนด์นะครับขอให้เชียร์บอลให้สนุกแล้วกัน
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เชียร์ทีมอุระวะมานานเนี่ยฮะ
นานแล้วเป็น10 ปีแล้วครับ
โอ้โหนี่แฟนพันธุ์แท้เลย
ใช่ครับ เก็บเสื้อทุกฤดูกาลครับ
โอ้โหสุดยอดมากแล้ววันนี้คิดว่าเป็นไงฮะ
ครับ ชนะได้อยู่แล้วล่ะครับเพราะว่ามาตรฐานค่อนข้างสูงแล้วก็เตรียมทีมมาดีปีนี้ครับริคาโดวางหมากมาดี
ครับผม
การ rotation ค่อนข้างจะเยอะมีผู้เล่นให้เลือกหลายในหลายตำแหน่งที่หลากหลายครับ
เห็นเราได้ทราบไหมครับว่าจริงๆตอนนี้ทีมเมืองทองแต่ของเราเป็นพันธมิตรของอุระวะเรดไดมอนด์
ครับ ทราบดีครับติดตามอยู่เรื่อยๆครับฝากขอให้เป็นคู่พันธมิตรที่ดีครับแล้วก็ต่อยอดฟุตบอลที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆทั้งสองประเทศด้วยกันครับ
โอ้โหตอบหล่ออย่างนี้ขอดูหน้าเปิดแมสหน่อยได้ไหมฮะ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
โอ้โห อาริกาโตね。ありがとう。ครับผมนี่ก็คือตัวแทนฝั่งอุระวะเรดไดมอนด์นะครับวันนี้ก็มีเป็นเสื้อ แข่งของทีมอุระวะเรดไดมอนด์นะครับมามอบให้แล้วก็เนี่ยนะมีกล่องของขวัญมามอบให้โอ้โหมีสติ๊กเกอร์ด้วยว้าวอาริกาโต อาริกาโตเนี่ย すごいありがとうอุระวะ everyone อุระวะโอ้นี่นะครับก็ ผมถือโอกาสนะครับเป็นตัวแทนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็นผู้รับเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนำไปแจกจ่ายให้กับแฟนบอลของทีมเมืองทองยูไนเต็ดวันนี้ที่เดินทางมาเชียร์ทีมอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ อาริกาโตโกไซมัส กองเชียร์นะฮะก็กำลังจะเดินเข้าสู่สนามเขากระโดงสเตเดียมแล้วนะครับเพื่อจะไปเชียร์ทีมUrawaRedDiamonds นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรของทีม Muangthong United บรรยากาศข้างในเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเก็บภาพมาให้ชมได้นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้จบเกมการแข่งขันเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ฟังว่าวันนี้ สนุกสนานมากน้อยขนาดไหนนะครับเอาเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตต่อแถวเข้าไปในสนามก่อนครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ทั้งสองทีมไม่ว่าเป็นเมืองทองยูไนเต็ดหรือว่าUrawaRedDiamonds นะครับซึ่งถือเป็นพันธมิตรกันนะครับก็ได้มาร่วมถ่ายรูปกันบริเวณด้านหน้าสนามเอาขอเสียงหน่อย อุราวะ หมดเวลาการแข่งขันไปที่เรียบร้อยแล้วครับทีมUrawaRedDiamonds เอาชนะทีมซานตงไปได้5-0สุโขยตอนนี้ผมอยู่กับทีมสตาฟของทีมUrawaRedDiamonds นะฮะให้名前は何ですか
My name is Kazushige Nakano.
ฮะ
Kazushige.
Kazushige.
Kazu.
You said 9 years ago you come in to Thailand.
Yes.
And you come to เมืองทอง
Yes.
เขาบอกว่า 9 ปีที่แล้วนะครับเขามาที่ประเทศไทยแล้วก็มาที่ทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเรา What you want to say with the supporter เมืองทอง and UrawaRedDiamonds?
Thank you for.
Thank you for support.
Yes.
โอเคเขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่วันนี้พวกเราเดินทางมาช่วยกันเชียร์ทีมUrawaRedDiamonds นะครับอาริกาโตโกเซมัสสุโกย หมดเวลาการแข่งขันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมUrawaRedDiamonds สามารถเอาชนะทีมซันโตไปได้ 5-0 อย่างสุดมันเลยนะครับ โอ้ถือว่าภารกิจในการเดินทางมาเชียร์ทีมที่เป็นพันธมิตรกันวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับก็คงจะถูกอกถูกใจไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนบอลทีมUrawaRedDiamonds ก็ดี หรือว่าทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็ดีนะฮะก็คงจะ happy มีความสุขกันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอตัวลาทุกท่านไปด้วยบรรยากาศที่โอ้โหตอนนี้ฝนตกหนักมากๆเลยนะฮะแต่ว่าก็เปียกชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ริกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ